คือผมไม่ได้คิดว่าวิธีไหนเป็นวิธีที่ถูกหรือผิดแต่คือผมนึกภาพว่าเขาแสดงความตั้งใจว่าเขาเอาจริง
ครับ อืม
กับการจะปกป้องประชาชนของเขาไม่ให้สแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์หลอกเขาส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีของเขามาบ้านเรา
ครับ
มายืนอยู่ริมชายแดนบ้านเราแล้วมองเข้าไปแค่นี้ก็สะเทือนแล้ว
อืม อืม
ผมถามว่าประเทศเราเนี่ยเคยติดต่อโดยคนของรัฐมนตรีของเราบอกว่าขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหม
เคยไหมฮะ
ไม่เคย ไม่เคย
อาจารย์ตอบได้เลยนะ
ไม่เคย
คือ
อืม
ผมอยากเห็น attitude ของการพยายามแก้ปัญหาจนเรารู้สึกได้ว่าคุณอยากจะชนะแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้แก๊งสแกมเมอร์พวกนี้อย่างที่เราสัมผัสได้อะ
อืม อืม ครับ
ไม่ใช่ต้องใช้เวลานานขนาดนี้แค่เพื่อจะตัดไฟเราอยากเห็นว่ารัฐบาลไทยพยายามอย่างสุดฝีมือที่จะใช้ศักยภาพของประเทศเรา
ครับ
ของเขาในการเข้าไปทำอย่างนี้ผมก็หวังว่าจะได้เห็นผมคิดว่าคนหนึ่งที่เป็นที่ปรึกษาของท่านนายกก็ใกล้ชิดคุณพ่อ
อืม อา
เคยเปิดปฏิบัติการโปรเชนตรงมาแล้วไม่ได้บอกให้ทำแบบนั้นแต่ผมเชื่อว่าแสนยานุภาพประเทศเรา
ครับครับ อืม
ที่ควรจะเป็นที่เกรงใจของประเทศรอบข้างขึ้นอยู่กับทิศทางนโยบายและความตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างตอนนี้อย่างที่เห็นนะครับถ้าเราจะทำอย่างไรออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยวันนี้เราได้เห็นกับตาผมก็ได้เห็นแล้วพร้อมกับทางคุณออฟพร้อมกับอาจารย์ลลิตา
อืม ครับ
แต่เราจะต้องเห็นและเรียนรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ผ่านนโยบายนี้
อืม
ถ้าเพื่อลดผลกระทบในทางนโยบายต่อผู้ได้รับผลกระทบพูดกันตรงๆนะฮะประชาชนตัวเล็กตัวน้อยคือผู้ได้รับผลกระทบก่อนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเกิดรัฐบาลหรือผู้ที่ดูแลพื้นที่ตรงนั้น
อืม
ของประเทศเมียนมาต้องการให้ประชาชนไม่รับผลกระทบคุณต้องคุยกับเราแล้ว
อืม
ว่าคุณจะกวาดแก๊งพวกนี้ให้มันหายไปอย่างไรต้องการให้เราช่วยอะไรมาคุยกันนี่เป็นทิศทางและวิธีการทำงานในการต่างประเทศซึ่งผมหวังว่าจะได้เห็น